บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สามคำสั่งเสียของท่านนบีเพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างดีในวันที่ท่านนบีไม่อยู่อีกต่อไปแล้วนั่นก็คือเป็นคำสั่งเสียที่ท่านได้ฝากเอาไว้ในฮัจญ์วิดาฮัจญ์วิดาในวันที่9 ซุลฮิจญะห์ขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่จะวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์เนี่ยท่านได้มอบคำสั่งเสียกับประชาชาติของท่านซึ่งท่านได้มีสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าท่านจะจากลาโลกนี้และนี่เป็นเหตุผลที่เราเรียกว่าฮัจญ์วิดาหรือฮัจญ์อำลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคุตบะห์ตรงนี้ก็เป็นคุตบะห์อำลาพอดีผมกำลังทำหนังสือเล่มนี้นะครับตอนนี้ตัวอย่างของเล่มเนี่ยออกไปแล้วคือไปฮัจญ์กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งปรากฏว่าไปศึกษาในการทำฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างละเอียดแล้วก็ไปพบคุตบะห์วิดาที่เราอาจจะเคยได้ยินผมก็เคยได้ยินมานานแล้วอัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าพอเวลาไปลงลึกไปศึกษาไปใคร่ครวญแบบลึกซึ้งแล้วเนี่ยพบว่ามันเป็นคำสั่งเสียที่เป็นประโยชน์อย่างมากกับประชาชาติอิสลามที่ใครก็ตามนำเอาหลักการ3ประการนี้ไปปฏิบัติชีวิตของเขาชีวิตครอบครัวและสังคมโดยรวมจะต้องดีอย่างแน่นอนเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นในยุคของบรรดาซอฮาบะห์นั่นเองนั่นก็คืออันนี้ผมนำมาจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับมันก็คือบทสรุป3ประเด็นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากเอาไว้ประเด็นแรกก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวบทมาอีกครั้งนะครับแต่นี่คือโอวิวภาพรวมก่อนประเด็นแรกเกี่ยวกับสิทธิระหว่างพี่น้องมุสลิมด้านเลือดเนื้อและทรัพย์สินที่จะต้องอย่าละเมิดกันและกันสิทธิระหว่างมุสลิมในด้านเลือดเนื้อและทรัพย์สิน2อย่างก็คือการไม่ทำร้ายกันด้านร่างกายแล้วก็ด้านของทรัพย์สินอย่าละเมิดกันมีตัวบทจากอัลกุรอานได้ยืนยันในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน2คือสิทธิและหน้าที่ระหว่างสามีภรรยาที่พึงปฏิบัติต่อกันโดยเฉพาะคนที่เป็นสามีต้องดูแลภรรยาเป็นอย่างดีอันนี้คือสถาบันครอบครัวข้อแรกเนี่ยเป็นสังคมโดยรวมข้อที่2เนี่ยเป็นสถาบันครอบครัวและข้อที่3คือการยึดมั่นในอัลกุรอานคือปัจเจกบุคคลแต่ละคนเนี่ยจำเป็นต้องยึดมั่นในอัลกุรอานและในระดับครอบครัวก็เช่นเดียวกันและก็ระดับของสังคมเช่นเดียวกันนี่คือ3เรื่องที่ถูกระบุอยู่ในนี่จะมีตัวบทฮัจญ์วะตุนวิดาในคุตบะห์วิดาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้ฝากฝังเอาไว้3เรื่องนี้ท่านนบีได้บอกประการแรกก็คืออินนะดิมาอะกุมวะอัมวาละกุมฮารอมุนอะลัยกุมแท้จริงแล้วเลือดเนื้อและทรัพย์สินของพวกท่านเป็นที่ต้องห้ามสำหรับพวกท่านห้ามไม่ให้ละเมิดกันเหมือนกับที่วันนี้เป็นที่ต้องห้ามเดือนนี้เป็นที่ต้องห้ามและแผ่นดินนี้เป็นที่ต้องห้ามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับท่านได้กำลังบอกกับประชาชาติของท่านว่าในวันที่ฉันจะไม่อยู่ต่อไปแล้วแต่วันคืนของเรายังคงอยู่วันต้องห้ามยังคงอยู่เดือนต้องห้ามยังคงอยู่และแผ่นดินต้องห้ามก็คือแผ่นดินมักกะฮ์ยังคงอยู่พวกท่านจงอย่าละเมิดกันและกันอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันและกันโดยเฉพาะการละเมิดด้านเลือดเนื้อทรัพย์สินและบางหะดีษได้มีสายรายงานว่าด้านเกียรติยศด้วยเช่นเดียวกัน เพราะการละเมิดกันและกันเนี่ยมันคือเหตุทำให้สังคมมุสลิมแตกแยกนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝากฝังเอาไว้ท่านนบีไม่ต้องการให้สังคมมุสลิมเนี่ยแตกแยกจริงๆเนี่ยการดะวะห์ของท่านนบีองค์รวมก่อนที่ท่านนบีจะจากโลกนี้ไปนะท่านประสบความสำเร็จหะดีษบทหนึ่งในคุตบะห์วีดะห์ในวันที่10นะอันนี้คือในวันที่9แต่ในวันที่10ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าชัยฏอนได้สิ้นหวังแล้วที่บรรดาผู้ละหมาดในคาบสมุทรอาหรับจะถูกสักการะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันยังคงมีความหวังในการสร้างความแตกแยกระหว่างมุสลิมหมายถึงว่านี่คือเป้าหมายสำคัญของชัยฏอนที่จะยั่วยุบรรดาผู้ศรัทธาให้เกิดการแตกแยกกันโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกำชับก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไปเป็นคำสั่งเสียครั้งสำคัญกับประชาชาติอิสลามโดยรวมเพราะในตอนท้ายของหะดีษท่านนบีว่าจงนำเรื่องเนี้ยไปบอกกับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยหมายถึงคนที่อาจจะพลาดในหมู่บรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้มาในฮัจญ์นี้ส่วนใหญ่ซอฮาบะห์เนี่ยมาในฮัจญ์วิดานะแล้วก็รวมถึงตาบีอีนหรือคนที่มาหลังจากนั้นคือพวกเราทุกคนประชาชาติอิสลามที่จะอยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีนบีของพวกเขาอีกต่อไปจะอยู่อย่างไรนี่คือคำสั่งเสียแรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากฝังเอาไว้และท่านก็ยกตัวอย่างว่าเรื่องของเลือดเนื้อที่มันเคยถูกละเมิดกันและกันเนี่ยฉันยกเลิกในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงเนี่ยยกเลิกพออิสลามมาแล้วยกเลิกในอดีตทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของทรัพย์สินอย่าได้ละเมิดซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องที่สองท่านนบีบอกว่าฟัตตะกุลลอฮะฟินนิซาพวกท่านจงยำเกรงอัลลอฮ์ในเรื่องของสตรีหมายถึงบรรดาภรรยาเพราะพวกท่านเนี่ยได้นำเธอมาเป็นคู่ครองด้วยกับความรับผิดชอบต่ออัลลอฮ์นี่คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับดังนั้นบรรดาผู้ชายทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาใจใส่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะคซนามินกุมมีซากอนกอลีซอและพวกเธอได้นำยึดมั่นเอาจากพวกท่านเนี่ยมีซากอนเป็นคำสัญญาอันหนักแน่นกอลีซอซึ่งคำเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับบรรดานบีและรอซูลของพระองค์เท่านั้นโดยเฉพาะอุลุลอาซมีว่าพวกเขาเนี่ยได้ยึดเอาคำมั่นสัญญาอันหนักแน่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเช่นเดียวกันหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลคู่ครองภรรยาเหมือนกับที่หน้าที่ของนบีและรอซูลดูแลประชาชาติของท่านนบีและรอซูลดูแลประชาชาติของท่านอย่างกว้างขวางท่านเหน็ดเหนื่อยท่านเป็นห่วงเป็นใยพวกเราขนาดไหนเนี่ยเราคงทราบนี่คือระดับความเป็นห่วงเป็นใยที่เราต้องมีต่อคู่ครองของเราและคนที่อยู่ภายใต้การดูแลโดยเฉพาะลูกๆคู่ครองแล้วก็ลูกๆหลานๆของเราเพราะนี่คือแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้ปลูกฝังสั่งเสียแล้วก็เช่นเดียวกันบรรดาภรรยาก็ต้องปฏิบัติกับผู้เป็นสามีอย่างดีโดยเฉพาะอย่านำเอาใครที่สามีไม่ชอบเข้ามาที่นอนหรือเข้ามาที่บ้านนี่เป็นสิทธิที่สามีพึงได้รับจากผู้เป็นภรรยาอันนี้ก็เป็นคำสั่งเสียจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้สถาบันครอบครัวมีความหนักแน่นอยู่ในคันลองของสถาบันที่มีความถ้าหากสถาบันครอบครัวดีสถาบันอื่นๆในครอบครัวก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองและข้อสุดท้ายวะกอดตะรอกตุฟีกุมฉันได้ทิ้งให้กับพวกท่านหนึ่งสิ่ง พวกท่านจะไม่มีทางหลงทางหลังจากนี้หากพวกท่านยึดมั่นสิ่งนี้เอาไว้อย่างหนักแน่นนั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์นั่นก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมถึงสุนนะของท่านนบีด้วยนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่จะหลงเหลืออยู่ในวันที่ไม่มีนบีต่อไปแล้วพี่น้องทราบใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีนบีและรอซูลมากมายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกลิกุลลิกอมินฮัดทุกกลุ่มชนจะมีนบีคอยชี้นำไปสู่ทางอันเที่ยงตรงแต่นบีท่านสุดท้ายนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านมาแล้วท่านบอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีนบีต่อไปแล้วแล้วเราจะได้รับทางนำจากอัลลอฮ์อย่างไรระเบียบโลก ครึ่งแรกคืออัลลอฮ์ให้ผ่านนบีรอซูลแต่ครึ่งหลังหลังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งแล้วและท่านมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของการทำฮัจญ์เนี่ยก่อนที่ท่านจะได้ลาจากบรรดาซอฮาบะห์แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงครับนบีไม่มีนบีอีกแล้วท่านนบีว่าฉันทิ้งไว้ให้หนึ่งสิ่งพวกท่านจะไม่มีทางหลงทางเป็นอันขาดนั่นก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์กิตาบุลลอฮ์หากพวกท่านยึดมั่นไว้รวมถึงสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับจากคุตบะห์วิดาคุตบะห์อำลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยประชาชาติของท่านและเช่นตัวท่านเองเช่นเดียวกันเป็นห่วงตัวเองหลังจากนั้นท่านได้ถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าแล้วพวกท่านจะไปพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์และถูกถามถึงฉันพวกท่านจะกล่าวอย่างไรจะกล่าวถึงฉันอย่างไรฉันทำหน้าที่ในการนำเสนอสารของอัลลอฮ์ให้กับพวกท่านสมบูรณ์แล้วหรือยังซอฮาบะห์เนี่ยได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านนบีได้บัลลักตะวะอัดดัยตะวะนะซะฮตะท่านได้นำเสนอสารของอัลลอฮ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วได้ปฏิบัติภารกิจของท่านอามานะห์ของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วและได้ตักเตือนประชาชาติของท่านในทุกเรื่องที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้แล้วนี่คือส่วนหนึ่งนะครับจากเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมผมได้สั่งพิมพ์ไปแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์หมายถึงตอนนี้กำลังตรวจในขั้นตอนสุดท้ายจะเข้าโรงพิมพ์ในเร็ววันนี้กำหนดออกหนังสือเล่มนี้25เมษายนอินชาอัลลอฮ์จะพยายามให้ทันชุดแรกที่พี่น้องเดินทางไปทำฮัจญ์ในปีนี้ถ้าใครสนใจต้องการจะสั่งจองหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่ง 2,500 บาทค่าส่งอีกประมาณ50 บาทแต่คนที่ชมคลิปนี้อยู่ยังได้ราคาโปร30ท่านสุดท้ายราคา1490ถ้าใครสนใจพี่น้อง CF ให้ทันนะ1490แล้วก็รับเล่มนี้ไปอินชาอัลลอฮ์หนังสือกำหนดออกวันที่25เมษายนใครสนใจพี่น้องพิมพ์สนใจนี่คือดู นี่แค่หน้าปกนะจะบอกถึงภาพรวมของการทำฮัจญ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นยังไงบ้างจากอาราฟะห์มุซลิฟะห์มีนามาก็เลยมีคำอธิบายมากมายในหนังสือเล่มนี้รวมถึงมีภาพประกอบใครจะไปทำฮัจญ์ในปีนี้หรือใครอยากที่จะเคยไปทำฮัจญ์แล้วอยากที่จะหวนรำลึกถึงฮัจญ์ที่เราเคยทำแล้วก็หรือใครชอบประวัติศาสตร์อยากจะเห็นฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมรวบรวมตัวบทหะดีษญาบิรที่ยาวที่สุดและกล่าวแบบละเอียดที่สุดบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะแล้วก็รวมถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยถอดเป็นบทเรียนทีละช็อตทีละช็อตก้าวต่อก้าวเหมือนกับเราเนี่ยร่วมขบวนไปกับฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครสนใจพี่น้อง CF ทันทีเลยนะครับ1490ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์